มาริศเสงี่ยมพงษ์ได้เปิดเผยนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศเตรียมนำปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติถกในรูปแบบไตรภาคีกับเมียนมาและจีนในเร็วๆนี้เพื่อวางแผนแก้ปัญหาร่วมกันในระยะยาว นี่คือทางออกที่ถูกต้องที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับเพราะลำพังประเทศไทยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอ มิจฉาชีพในนามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในนามพวกค้ายาเสพติดในนามพวกค้ามนุษย์และมิจฉาชีพอื่นๆใช้ไทยเป็นทางผ่านแล้วไปกบดานอยู่ชายแดนไทยเมียนมาจะด้วยความรู้เห็นเป็นใจของใครบ้างก็เรื่องหนึ่งละ แต่ในที่สุดแล้วกลายเป็นโทษเป็นภัยกับคนไทยกับคนจีนจีนก็มาหึ่มหึ่ม มันจึงต้องร่วมมือกันให้ครบทั้งสามภาคส่วนนะครับเมียนมาในฐานะเจ้าของประเทศคุณจะ take action อย่างไรเรารู้เราเข้าใจว่าคุณไม่สามารถควบคุมพื้นที่ทั้งประเทศของคุณได้ด้วยเหตุผลความขัดแย้งและการสู้รบภายในแต่คุณจะมึนตึงเมินเฉยปล่อยเลยตามเลยเสียทีเดียวก็ไม่ได้ จีนในฐานะผู้สนับสนุนเมียนมาและชนกลุ่มน้อยในหลายมิติคุณก็ต้องส่งสัญญาณว่าเรื่องนี้ต้องจบ เรื่องนี้ต้องปราบมิจฉาชีพต้องหมดไปภัยต่อคนไทยคนจีนคนเมียนมาหรือคนชาติใดก็ตามต้องไม่เหลืออยู่ ความจริงชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชจากประชาธิปัตย์เสนอเรื่องนี้มาเกือบเดือนแล้ว ชัยชนะเดชเดโชพูดชัด ว่าปัญหานี้จะแก้ได้ขั้นต่ำต้องไตรภาคีขั้นถัดมาคือเอาเรื่องนี้เข้าสู่วาระของอาเซียน เพราะเหตุบังเกิดในพื้นที่ของภาคีสมาชิกอาเซียน เราอย่านิ่งดูดายจนกลายเป็นปัญหาที่ลุกลามบานปลายถึงขั้นประเทศมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงอธิปไตยกฎหมายกระบวนการจัดการใดๆก็ตามในดินแดนของเราวันนี้พอเห็นข่าวมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยความคืบหน้าการประชุมคณะไตรภาคีไทยเมียนมาและจีนซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเร็วๆนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามึงมากันถูกทางสักที มือเดียวอ่ะมือไทยมันแก้ปัญหาไม่ได้ มือเมียนมามือจีนมันต้องยื่นมาช่วยกันแล้วตามมาสมทบด้วยมือของกลุ่มอาเซียนนี่แหละมันจึงจะขจัดมิจฉาชีพไม่ว่าจะในชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการยาเสพติดการพนันและบ่อนคาสิโนหรือความเถื่อนอื่นใดก็ตามมันจึงจะจบลง และมันควรจะต้องจบลงเพื่อความสงบสุขของประชาชนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยความสงบสุขของตำรวจทหารตามแนวชายแดนความสงบสุขและงานที่ไม่ล้นมือเกินไปของโรงพยาบาลตามแนวตะเข็บชายแดนประโยชน์ที่มันจะตามมามหาศาลมันจึงเป็นวันเวลาที่พวกคุณจะต้องคุยกันให้ครบองค์ประชุมของการแก้ปัญหาเสียทีถือว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยที่สติปัญญาของผู้ที่เกี่ยวข้องเบ่งบานแล้วทำงานแล้วนะครับ